จารย์ ว่ารู้สึกอย่างไรนะครับอาจารย์ตอบคำถามนี้ตั้งแต่วันที่ได้รับทราบว่าเป็นศิลปินแห่งชาติจนถึงวันนี้ไม่ทราบว่ากี่กี่ร้อยหรือกี่พันครั้งแล้วนะครับแต่อยากให้อาจารย์ทบทวนคำตอบนี้อีกครั้งหนึ่งบนเวทีกับความรู้สึกที่ได้รับการประกาศยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ
ครับ ก็แน่นอนผมก็ภูมิใจในตำแหน่งที่มีเกียรตินะครับ ขณะเดียวกันก็รู้สึกว่ากลัว
กลัวอีกนะ
กลัว กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะทำได้ดีไม่ถึงกับ เกียรติ ที่สูงสุดอันนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยต้อง บอกตัวเองว่าต้องซ้อมมากขึ้นสอนมากขึ้น เล่นดนตรีมากขึ้น เนี่ยฮะ ต้องคือทำงานมากขึ้นนั่นเอง ครับ
อาจารย์มีความถ่อมเนื้อถ่อมตัวอยู่ตลอดเวลานะครับความกลัวของท่านไม่ใช่ความกลัวที่เป็นความกลัวแห่งความกลัวแต่ความกลัวคือการที่รู้จักเตือนตัวเองนะครับว่าในขณะนี้ภาระหน้าที่ของท่าน ซึ่งคงจะถ้าคนในอายุรุ่นราวคราวเดียวกับท่านน่าจะพักผ่อนได้อย่างสุขสบายแล้วนะครับ ก็ต้องมาทำงานที่เข้มข้นขึ้นหนัก หนักหน่วงมากขึ้นแล้วก็คงต้องทบทวนกับภารกิจภาระหน้าที่ที่อาจารย์มีมาตลอดนอกจากคำว่าศิลปินอาจารย์เป็นครูอาจารย์เป็นต้นแบบนะฮะ จะเรียกว่าไอดอลแบบพวกพี่โตพวกพี่ฟิล์มนั่นก็ยิ่งกว่าอีกนะครับในโลกของดนตรีของการเรียนรู้ของผู้คนมาหลายทศวรรษ ขออนุญาตถามอายุของอาจารย์นะครับตอนนี้ว่าท่านอายุเท่าไหร่นะครับ
เดือนนี้ผมย่างเจ็ดสิบแปดครับ
เจ็ดสิบแปดนะครับสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงอยู่เสมอทราบว่าอาจารย์นี้ออกกำลังน่าดูหลังจากที่
ครับ
ได้ได้รับการประกาศ ตอนนี้พักผ่อนพอเพียงไหมครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยพอเท่าไหร่
ยิ่งมามีกิจกรรมนะฮะตรงนี้วันนี้แต่อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับทำให้อาจารย์ช่วยกันทำให้อาจารย์เหนื่อยมากขึ้นเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์มีอยู่ในพลังของอาจารย์นั้นมีมากมายที่อยากจะได้เรียนรู้สานต่อแบ่งปัน ความเป็น เอกของอาจารย์ ที่หลายๆคนก็คงจะสัมผัสกันดีก็คือความเป็นนักดนตรีความเป็นครูดนตรีนะครับนอกจากนี้ก็คือคนที่เป็นต้นแบบของคนที่ใช้ชีวิตใน ช่วงทุกช่วงของการเติบโตอย่างคุ้มค่า เรามีหนังสือสูจิบัตรเรามี บทคัดย่อชีวิตของอาจารย์นะครับที่คิดว่าคงจะไม่ไม่เสียเวลา เล่าถึงประวัติชีวิตของอาจารย์ของขออนุญาตตัดตรงนี้นะครับ นิดหนึ่งไปถึง
ดีครับ
เรื่องของสิ่งที่อาจารย์ เจออีกหนึ่งคำถามว่าแล้วหลังจากนี้ หลังจากวันนี้ต่อไปเนี่ยนะครับกับความเหนื่อยมากขึ้นเนี่ยอาจารย์หวังที่จะเห็นอะไร
ก็แน่นอนผม ชีวิตผมเนี่ยแบ่งเป็น ครูส่วนหนึ่ง แล้วก็ศิลปินส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมจะต้องเอ่อให้ทั้งสองส่วนเนี่ย มากขึ้น ในส่วนที่เป็นครูก็คือ ผมสอนอยู่หลายที่นะฮะ ผมสอนที่จุฬาที่มหิดลที่ รังสิตที่เกษตร นะปีก่อนนี้สอนที่ฐานเรือที่กอง ของโรงเรียนของฐานเรือด้วย เพราะนั้นก็คงต้องสร้างเด็กๆเข้าขึ้นมาอีกเยอะๆให้เขามีความมีฝีมือและความรู้เป็นมาตรฐาน นะฮะระดับนานาชาติ ในเรื่องการแสดงเนี่ย ก็พยายามที่จะ ให้แต่ละกลุ่มเครื่องมือเนี่ย ได้ แสดงออก ในเครื่องมือของเขาเช่นวันนี้ ถ้าท่านผู้ชมผ่านหน้าโรงมาจะเห็นมีเบสมีดับเบิลเบสอยู่สี่คัน
อ๋อที่ก่อนหน้าเดินกันตัวโตๆนะครับ
นี่แหละฮะผมผมก็ยุเข้ามานานแล้วล่ะบอกผม
เคยมีไหมครับวงอย่างนี้
ในเมือง Thai ไม่มีฮะ ก็ผมผมเองผมได้สร้างวง วีล่าเลเวอร์สมามีนักวีล่าในวง ยี่สิบสี่ คนเมื่อแปดปีที่แล้ว
ครับ
ผมทำให้ดูแล้วผมบอกเด็กๆเขา บอกเนี่ยนะเราถ้าเราอยากจะพัฒนาฝีมือ ขึ้นไปเนี่ยการเล่นในวงไม่พอเราต้องเล่นเป็น chamber music จะเป็น quartet quintet อะไรแล้วแต่แล้วผมก็ทำให้ดูตัวอย่างแล้วว่าวงวีล่าเนี่ยทำได้ ฉะนั้น ในฐานะที่ผมเป็น ผู้อำนวยการดนตรีนะครับที่เป็น Music Director ของจุฬาเนี่ย ผมก็มี วงในความดูแลของผมเนี่ย หลายวงมาก Percussion Ensemble Sax Ensemble Flute Ensemble และอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายอันนี้ล่าสุด
น่าสังเกตนะครับว่าความคิดสร้างสรรค์พลังปัญญาของอาจารย์นั้นไม่เคยหยุดหย่อนเลยเดี๋ยวเราจะสัมผัสความมหัศจรรย์ของอาจารย์ไปเรื่อยๆอาจารย์พูดถึงความเป็นครูแล้วเราก็ได้คุยกันนะครับกันมาระยะหนึ่งด้าน เกี่ยวกับว่ากว่าจะมาถึงวันนี้กว่าจะมาถึงความเป็นภาวะของศิลปินแห่งชาติอาจารย์ผ่านครูในดวงใจของอาจารย์ มาจำนวนไม่น้อยเลยแล้วก็คงเป็นครูที่อาจารย์อยากจะระลึกถึงนะครับให้พวกเราได้ร่วมเรียนรู้ด้วย ครู ถึงตอนนี้อาจารย์นึกถึงครูคนไหนมากเป็นพิเศษ
คุณพ่อฮะ คุณพ่อไม่ได้เป็นนักดนตรีคุณพ่อเป็นสถาปนิก และเป็นทหารเรือด้วย แต่คุณพ่อเนี่ยเป็น ผู้ที่จุดประกายดนตรีให้ผม เพราะว่าคุณพ่อบอกว่า เด็กๆเนี่ยต้องมีดนตรีเป็นงานอดิเรก ก็คุณพ่อเป็นทหารเรือทีนี้ก็ก็รู้จักกับครูยันยงแดงพูนซึ่งเป็นนัก ดนตรีฝีมือเอก ทั้ง Thai และทั้งสากลสากลท่านเล่นไวโอลิน
ครับ
แต่ Thai ท่านเล่นหลายอย่างโดยเฉพาะขลุ่ย ทีนี้แต่ ต้องมีข้อแม้นิดหนึ่งคุณพ่อบอกว่า เรา เรียนดนตรีเนี่ยต้องเรียน ดนตรี Thai หนึ่งชั่วโมงแล้วก็สากลหนึ่งชั่วโมง สากลก็เรียนไวโอลิน ส่วนดนตรี Thai ก็เริ่มได้ซอด้วงแต่ว่าไม่นานแล้วคุณยงบอกว่าเดี๋ยวมันจะไป นิ้วของไวโอลินเนี่ย ช่วงเสียงเนี่ยไม่เหมือนกับซอด้วง มันเลือกจะจะเอาอะไรผมบอกงั้น
แต่ตัวครูเองก็เล่นทั้งสองอย่างโดยไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาแต่
อ๋อแต่กลัวว่าการเริ่มต้นของเราอาจจะมีปัญหา
อ่าไม่มีปัญหาก็เลยครูบอกย้ายไปออร์แกนไหมแต่ว่าเรียนออร์แกนก็จริงแต่ว่าเรียนแนว Thai แท้ๆเลย
ออร์แกนมาอยู่กับวงดนตรี Thai ด้วยเหรอครับ
ครับสมัยก่อนนี้เขานิยมมากเลยเครื่องสายผสมออร์แกน
สมัยนั้น ครับ เดี๋ยวถามย้อนก่อนที่จะไปเจอครูยันยงพอคุณพ่อบอกให้เรียนดนตรีนี่อาจารย์ อาจารย์คิดยังไงครับปฏิเสธไหมในขณะที่เพื่อนๆเราเล่นสนุกเตะตะกร้อไปเล่นปากัดไปอะไรต่างๆนานาเนี่ย
ผมผมผมว่าง่ายอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่สนเป็นเป็นบุตรชายคนเดียวใช่ไหมครับ
คนเดียวคุณพ่อให้เรียนก็เรียน
ครับ
ทีนี้ที่ที่ยุ่งคือเรียนแล้วชักชอบเกินไป
อ้าว
คุณพ่อจะเป็นห่วง
อ๋ออ๋อแทนแทนที่ว่าลูกจะปฏิเสธพ่อเริ่มมองแล้ว
อ่า อ่าเริ่มมอง
นะครับ
ทีนี้ทีนี้ก็อยากจะแต่งเพลง
ครับ
คุณพ่อก็สั่งตำราเป็นภาษาอังกฤษมาให้แล้วคุณพ่อนี่แปลเองเสร็จเรียบร้อย
ครับ
การแต่งเพลงการเรียบเรียงเสียงประสาน การเรียนเปียโนก็สั่งจาก ยู เอส School of Music เป็นคอร์สโรงเรียนทางไปรษณีย์
อืม
คุณพ่อก็แปลให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นถือว่าคุณพ่อคือครูคนแรกซึ่งคุณพ่อ เล่นดนตรีไม่เป็นนะตีตีไวโอลินได้สักสองสามเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับถ้าคุณพ่ออยู่ถึงวันนี้ คงจะปลื้มใจมากๆนะครับกับเส้นทางความสำเร็จ ให้การสนับสนุนทั้งการเรียนรู้เครื่องดนตรีไปจนถึงการเรียนรู้ความรู้ที่ผ่านหนังสือ แล้วสมัยนั้นไม่มีตำราแพร่หลายในเมือง Thai ใช่ไหมครับที่อาจารย์
อืมตอนผม
คุณพ่อถึงต้องมาแปลมาอะไรนะฮะ
ตอนผมเล็กๆนี่ ผมไม่แน่ใจว่าของท่านอาจารย์พระเจนดุริยางค์ออกหรือยังตอนนั้นแต่ตอนผมโตแล้วผมใช้ตำราของท่านอ่านประกอบ
ครับ ฮะก็จากความรู้ที่คุณพ่อแปลใช้ได้เลยไหมฮะ
ใช้ได้เลยฮะ
ใช้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครูท่านอื่นที่อาจารย์คิดถึงนะครับเมื่อกี้คุยกันหลังเวทีว่าวันนี้ น่าจะเป็นวันไหว้ครูครั้งใหญ่เหมือนกันของอาจารย์ครับ
ใช่ แต่เราไม่มีครูเราก็นั่งตรงนี้ไม่ได้แล้ว
ครับผม
ทีนี้ก็มีครูสุวรรณไพศาลศรีซึ่งต่อออร์แกนเพลงเดี่ยว อ่าเพลงเดี่ยว
เป็นเป็นอะไรกับทางครูยันยงหรือเปล่าครับ
ท่านเป็นเพื่อนสนิทกัน
เป็นเพื่อนกันนะก็มาช่วยกันสอน
อ่า
อาจารย์นะ
นี่ที่เป็นเรื่องของแนวดนตรี Thai
เล่นดนตรี Thai ใน ช่วงประสบการณ์ของอาจารย์นั้นเล่นเป็นลักษณะสมัครเล่นหรืออาชีพหรือว่าเป็นยังไง
เอ่อ ทั้งวงก็เป็นครูบาอาจารย์ทั้งนั้นเป็นครูอาชีพแต่ผมครูสมัครเล่นนะนะครับ
ครับ ผมไปมองเห็นภาพใน หนังสือที่ระลึกนะฮะมีเด็กชายชูชาติพิทักษากรตัวเล็กๆกำลังดีดออร์แกนกับวงดนตรีของคุณครู
อ่า
อันนั้นเป็น